เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับดักกี้ในเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ ซึ่งผมได้ไปลองเล่นหลายแบบนะครับว่า มันเหมาะกับอะไรมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับคาริออนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดู skill ต่างๆ ของเจ้าคาริออนกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก skill พิฆาตกันเลยนะครับ คาริออนจะปลดปล่อยพลังแล้วก็ เข้าสู่สถานะต่อสู้นะครับ จะฟื้นฟูเลือดทันที 70%นะครับหลังกดใช้ แล้วก็ถ้าหากเราโดนโจมตีปกตินะครับ คาริออนก็จะตีปกติสวนกลับไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill นี้จะมีเอฟเฟกต์อยู่แค่ 2 turn นะครับ การที่คาริออนโดนโจมตีปกติรวมมาถึงการฮิวเลือดของริโบรุด้วยนะครับ มาดูการโจมตีปกตินะครับ คาริออนจะพุ่งไปทำ damage รายเดียว 196%นะครับ แล้วก็มีโอกาส 40%ที่จะติด combo นะครับ หรือเอฟเฟกต์ซัดถอยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill combo ของคาริออนนะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะซัดถอยนะครับ คาริออนจะพุ่งไปทำ damage รายเดียว 113%นะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะซัดลอยต่อไปด้วยนะครับ 113%ก็ถือว่าแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู skill พรสวรรค์กันครับ เมื่อคาริออนได้รับ damage นะครับ จะได้รับจิตลบมา 1 ชั้นนะครับ โดยไอ้จิตลบเนี่ยมันจะไปทำให้การโจมตีทั่วไปเพิ่ม damage ขึ้นอีก 20%นะครับ สามารถทับซ้อนได้นะครับเมื่ออยู่ในสถานะต่อสู้ โดยจะทับซ้อนได้สูงสุดแค่ 2 ชั้นนะครับ เมื่อใช้ไปแล้วจะ reset เป็น0นะครับ แล้วก็เริ่มเก็บใหม่นะครับ แล้วก็มาถึงพรสวรรค์อันสุดท้ายนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ถ้าหากเราอยู่ในสถานะต่อสู้จะเพิ่ม damage 12.5 ถ้าหากไม่ได้อยู่ในสถานะต่อสู้จะเพิ่มป้องกัน 12.5 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ป้องกันดีเอ้ยจะได้รับ damage ลดลง 12.5%ก็ถ้าทะลวง 6 ก็ 17.5 นะครับ ซึ่งแรงเฉียๆ โอเคครับ งั้นต่อไปเรามาดูในส่วนของเซต item หรืออุปกรณ์กันนะครับ ว่าผมได้ใส่อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ผมจะแนะนำอยู่แค่ 2 เซตนะครับ นั่นก็คือเซตนินจาแล้วก็เซตเทพแห่ง storm นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ส่วนผมชอบเป็น combo ผมจะใส่นินจาไปนะครับ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆอยากแรงๆแบบต่อยสวนไปติดขี้แรงๆก็ใส่เทพแห่ง storm ไปเลยนะครับ แล้วก็อีก 2 ชิ้นที่เหลือผมจะแนะนำเป็นเซตเทพแห่งพยากรณ์นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะไป adapt ใช้ยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ทีมที่เพื่อนๆต้องการจะเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาคาริออนไปต่อยเด็กเปรตกันดูก่อนนะครับว่า มันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ เริ่มการต่อสู้มาแล้วนะครับ ผมจะกด auto ไปเลยนะครับ นี่ เราจะเข้าสู่สถานะต่อสู้เลยครับหลังจากเรากดไอ้ skill พิฆาต ต่อยต่อยต่อย ต่อยสวนนี่ครับถ้าริมารุฮิวเราก็จะต่อยด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่มีตัวให้ต่อยครับประเด็น <laughs> สายตีสวนครับนี่ต่อยต่อย ตีสวนตีสวนเรียบร้อยเหลือตัวเดียว เอา โดน stun ก่อนเหรอ <laughs> ผมน่าจะกดให้ริมารุกด skill นะโคเอค่อยลงค่อยเล็งมาที่ผมไอ้ที่ริมารุ <laughs> ไปกดรี skill ไปแล้ว <coughs> เข้าสู่สถานะอีกรอบฟื้นฟูเลือดด้วยต่อย combo ปั้งเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราลองไปเล่นใน โหมดการไล่ล่ากันดูนะครับเพราะว่ามันเพิ่งรีเข้ามาใหม่ เราจะเริ่มไปกันตั้งแต่ C7 กันเลยนะครับ ทีมที่จะใช้นะครับก็เป็นทีม combo ของคาริออนเลนนะครับซึ่งผมก็ลองมาหลายวิธีแล้วว่า ผมจะจัดยังไงดี ผมก็จะจัดตามนี้เลยนะครับแป๊บหนึ่งผมน่าจะจัดตำแหน่งผิดนะครับผมต้องเอา คาริออนไปยืนตัวแรกนะ ผมลืม ไหนล่ะสลับแป๊บก็อันที่จริงสลับแค่โซกะก็ได้นะครับมันจะเป็นหัว combo พอดี ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะจัดไปยังไงนะ แต่ว่าผมเป็นคำสั่งปลุกใจดี ผมจะให้ชิออนตี2ทีหรอวะ หรือว่าให้เปลี่ยนเอาคาริออนนี่แหละ <laughs> เอาคาริออนมายืนตัวแรกเลยนะครับ ก็หวังว่าน่าจะรับ damage ได้ สักพักหนึ่งนะโอเคครับกดเริ่มไปเลยเริ่มมาก็เป็นปกติของทีม combo นะครับให้ฝ่ายตรงข้ามกด skill เข้ามาก่อนเดี๋ยวเราค่อยกดตามไปทีหลัง โดยผมจะให้ชิออนทุบไปเหมือนเดิมนะ <laughs> ชิออนตัวเปิดที่ดีโอ้โหโดนถีบมา40,000ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวผมจะกดเป็นคูณ1นะครับผมจะให้เฮียตะใส่ skill ไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะกดไม่ทัน เดี๋ยวเฮียตะโอเค แทงโซกะไปนะครับ นี่ต่อ combo ปักไอ้ กด auto เลยครับโอเคต่อยไป เพิ่มคูณ2ได้แล้วเพราะว่าเฮียตะผมใส่ skill ไปแล้ว นะ combo ไปเรื่อยเรา ติดขี้เป็นแสนครับเมื่อกี้ โซกะ <laughs> ติดขี้เป็นแสนโซกะแม่งมันจะมารีวิวคาริออนไม่กลายเป็นรีวิวโซกะไม่นี่ <laughs> ก็โซกะเป็นตัวไอ้ combo ที่ถ้ามีฮิเนตะ damage แรงมากเลยนะครับ เตะเตะเตะไป combo ไปเรื่อยครับ มาคาริออนเราจะต่อยแล้ว ริมารุไอ้ skill ก่อน นะต่อ combo เรื่อยๆเหมือนเดิมครับ เตะเตะเตะแทงแทง ฟาดนี่ต่อยต่อยตี combo ด้วยตีเรียบร้อยครับ <laughs> เสร็จไปแล้วครับสำหรับ C7 เดี๋ยวเราไปลุยในด่านต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับเราเข้าด่านไปเลยนะครับด่าน C8 นะครับต่อไป มาแล้วก็ใช้ทีมเหมือนเดิมครับทีมเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ <laughs> กดลุยไปเลยนะครับ มาเริ่มการต่อสู้ เนี่ยเดี๋ยว มากด ทุบโซเอ โอเคผมขอจัดไอ้ตำแหน่งให้กด auto มันจะง่ายๆเลยนะครับ โอเคชีออนทุบไป combo ไปแล้ว <laughs> ของเฮียตะส่วนมากผมถอดมาให้ ไอ้คาริออนนะครับมันเลยแทงเบาๆ <laughs> เฮ้ยแทงเอาวะไม่เป็นไรหรอก นะ combo เรื่อยๆครับ ต่อย ต่อยติดบล็อกวะต้องมีทลายนะ ก็ยิ่งด่านสูงก็ ไอ้บล็อกของฝ่ายตรงข้ามมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> ไปเราฟันฟันไป ต่อยต่อยไป ฟันฟันต่อยต่อย <laughs> โอเคโซเอเอน่าจะตายเรียบร้อย โดน uppercut ไป <laughs> uppercut นี่ 113% ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับของคาริออนนะ นี่ต่อยต่อยเตะเตะเตะ แทงแทง ต่อยแทงต่อยแทงไป โอเค skill พิฆาตกด ยิงมาลูก combo ต่อเลยนะครับทีนี้ ปัก ต่อยต่อย <laughs> ผมไม่ตายเหรอโอเคตายอยู่ โอเคนี่ต่อยตี combo ต่ออีก ต่อยทีขี้เป็นแสนนะครับ <laughs> ต่อยแล้วตี combo เรื่อยก็โอเคอยู่นะ โอเค combo ต่อไปอีก เหลือหมูตัวเดียววะจะรอดไหม น่าจะอีก turn นะ <laughs> โอเค โซกะใบเดียโบไปแล้ว น่าจะฆ่าได้เลยเพราะว่าเดียโบมันเกิดมาเลือดมันเหลืออยู่แค่1หน่วย ดากอนแดนมังกรเต้น <laughs> ต่อยต่อย ต่อยคอมโบปัง <laughs> เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลุยในด่านสุดท้ายเลยครับนั่นก็คือด่าน C9 นะครับ ไปเลยครับ C9 นี้มันจะมีตัวที่เป็นประเด็นอยู่1ตัวนะครับนั่นก็คือ นี่ครับซีสุนะครับที่อยู่หลังคุณปู่ <laughs> นะเราจะทุบซีสุไปก่อนเลยนะครับ เราต้องเก็บซีสุให้ได้ก่อนที่มันจะมาเก็บทีมเรานะ เฮ้ยอันนี้ตัวใหม่เหรอ ไม่เคยเห็น โอ้เพิ่มเกาะมา40,000เลยวะ เพิ่มเกาะแล้วไง ทุบไปแล้ว เดี๋ยวปรับเป็นคู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกด skill ไม่ทันนะครับ <laughs> ต่อย งัดเตะเตะเตะ แต่ชิสุเราแทง เฮ้ยฮินาตะเราแทงชิสุไปครับ เดี๋ยวเราเปิดเป็นคูณ2เลยครับเพราะว่าฮินาตะแทงละกด auto ด้วย ต่อยขี้เป็นแสนครับ หมัดเดียวเน้นเน้น <laughs> หมัดเน้นเน้น เตะเตะเตะแทงแทง เตะแทงเตะแทงนะครับทีม combo ถ้ามีตัวแบบ ถ้ามีตัวที่เป็นแบบชิออนเอแบบไอ้นี่ก็ ตีแบบโคตรนานเลยครับ ฟันไปฟันไป ตายไปจะหมดแล้วนะครับ <laughs> ตัวอื่นยังไม่ออก skill เลย ต่อย ทำไมมันมีบล็อกเยอะจังวะ เตะตาย เข้าโหมดต่อสู้แล้ว ไปรีบไม่รู้เรา skill combo ต่อไปเรื่อยๆ ก็เตะต่อยเตะต่อยไปนะครับไม่มีอะไร ทีม combo นี่ สบายสบายครับ ปล่อยให้มันเตะกันไปเรื่อยๆต่อยกันไปเรื่อยๆนี่ต่อยไปก็ตี combo เยอะ ต่อยต่อยต่อย แทงแทง งัดต่อยอีก หมดก๊อกแล้ว โอเคครับโซกะปิดงานให้เรียบร้อย <laughs> ก็ผ่านเรียบร้อยครับ C9 <coughs> ก็ร้านค้ายังไม่เปิดนะน่าจะเปิดประมาณวันที่24นะครับ เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้
リムル様のおかげでみんな楽しいクリスマスを過ごせました。
หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้ว